สวัสดีเจ้า วันนี้เจ้าก็ปาแอ่วสวนเหมือนเดิมเนาะเจ้า วันนี้พาไปชมน้องเป็ดตี้คลองเนาะเจ้า ตี้คลองทุ่งนานะเจ้า ข้างรอบๆ นี่ก็จะเป๋นทุ่งนานะเจ้า อันนี้น้องเป็ดก็จะอยู่ต๋ามคลองนี่เนาะเจ้า ก็จะมีต้นลำไย ต้นขนุนนะเจ้า ต้นกล้วยนะ จะอยู่รอบๆ คลองนี่นะเจ้า น้องเป็ดก็เล่นน้ำแบบสนุกสนานเลยเนาะเจ้า นักขนาดเลยนะเจ้า ตี้สวนคุณยายเนาะเจ้า วันนี้ปาไปแอ่วสวนคุณยายเจ้า อุดมสมบูรณ์มากเลยนะเจ้า ก็จะมีสระป๋า จะมีต้นผลไม้เนาะเจ้า มีหน่อไม้ มีกล้วยไม้นะเจ้าเนาะ ผลไม้ก็จะมีหลายอย่างเนาะเจ้า เดี๋ยวเจ้า เพราะว่าสวนคุณยายจะกว้างเนาะเจ้า ก็ทำไว้หลายคลิปนะเจ้า เอามาถ่ายรูปเนาะ นี่นะเจ้า บางกลุ่มก็จะขึ้น บางกลุ่มก็จะลงนะเจ้า เยอะมากๆ เลยเนาะ อันนี้ก็น้องเป็ดก็จะกั๋วเนาะ เพราะว่าเราไปมันบ่ใจ้คนพื้นที่นะเจ้า ก็เลยถ่ายแบบซูมๆ หน่อยเนาะ มันจะอยู่ไก๋นะเจ้า จะอยู่ไก๋เนาะ บ่ค่อยเห็นชัดนะเจ้า นักขนาดเลยนะเจ้า จะอยู่ใต้ต้นกล้วยก็ยังนักนะเจ้า อยู่ต๋ามคันนาเนาะ นี่นะเจ้า อุดมสมบูรณ์เนาะเจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูสระป๋าแหมเนาะเจ้า อันนี้ก็จะพาไปชมหน่อนะเจ้า หน่อไม้ หน่อ ต้นหน่อไผ่เนาะเจ้า ต้นหน่อไผ่ก็ก่ำลังเริ่มออกนะเจ้า ก็คุณยายเปิ้นก็เอาไปแก๋ง บอกเอาไปแก๋งตั้งหลายมื้อละ นี่นะเจ้า หางใหญ่ๆ เนาะเจ้า นี่ อุดมสมบูรณ์มากเลยเจ้า อันนี้จะอยู่ข้างนานั่นเจ้าเนาะ ข้างๆ ก็จะมีนา จะมีสระป๋านะเจ้า นี่ต้นไม้ไผ่นะ มีหน่อไม้นะเจ้า ใผอยากได้พ่องเนาะเจ้า เอามาแก๋งนะเจ้า หน่อไม้สดๆ เนาะ ไม้สดๆ มาแก๋งนะเจ้า แก๋งอร่อยเนาะ นี่จ้ะ ไม้สดๆ เลยนะจ๊ะ สวนคุณยายเนี่ย นี่แหมหางนึ่งนะเจ้า เขี่ยไปเขี่ยมาเนาะเจ้า เขี่ยไปเขี่ยมาก็มาเจอแหมนะเนาะ <laughs> หน่อจ้า หน่อไม้แกงอร่อยอร่อยเนี่ย คุณยายก็ขุดไปตะวานี่นะเจ้า คุณยายบอก เมื่อวานก็เอาไปแกง ไอ้ตี้เหลือก็จะไว้ให้มันสูงก่อนนะเจ้า นี่นะเจ้า นี่หางนึ่งเนาะ เหมาะขนาดนะเจ้า เหมาะขนาดเลย ก่ำลังออกนะเจ้า หน่อไม้แน่เจ้า ใครชอบกินหน่อไม้บ้างคะ จ้ะ นี่ก็มีเจ้า